นี่พวกนายจะนอนกันอย่างเดียวเลย ไม่คิดจะขยับตัวเลยเหรอ
ฉันกำลังสบาย มีอะไรหรือเปล่า ฉันก็นอนของฉันอย่างนี้แหละ อากาศมันดีอะนะ ฉันก็ต้องการพักผ่อนบ้าง เพราะเมื่อคืนนี้ก็ไปเที่ยวมาทั้งคืนแล้ว
นี่นายนอนใช่ไหม นายไม่ได้แกล้งตายใช่ไหม นายไม่ได้ลุกกระดิกตัวเลยอะ โอ้ยตายแล้ว อีเด็กนี่ตัวหนึ่ง กลางคืนไม่หลับไม่นอนออกไปเที่ยว เช้ามาก็มานอนเบอยู่ตรงนี้ เห็นแล้วเหนื่อยใจ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ